ไปแล้วบอกว่ากำลังโมดิฟาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าโซนิค ร้อยยี่สิบห้า
เดี๋ยวบอกป้าบอก
ทั้งสามคันก็คือคันนี้คือ ก็เนาะบอกไปแล้วแต่ไม่ได้สตาร์ทฟังแต่วันนี้ก็ไม่มีกุญแจเช่นเดิมเช่นเดิมนั่นแหละ แต่คันนี้ก็เอาท่อเจ้าตัวนี้ไปใส่
ไปบอก
คันนี้ลูกเดินไซส์เจ็ดห้านะฮะ ชักสามคันนี้ห้าเก้าชักสามก็เอาท่อมอนซ่าไปใส่ แล้วเราจะมาลองฟังเสียงกัน
มึงอะไปสตาร์ท
มาตาร์ทมาตาร์ท
ไปแล้วบอกนี่กำลังจูนคอมจูนนูโวอยู่นะ
ห้าเก้าชักสามนะฮะ ฟังเสียงรอบเบากันแน่ไฟหลุดท่ออีกแล้วมั้ง
เจ็ดค่ะ
ลึ่งแน่บ้าแน่
เยี่ย
เขินได้ยังไงอ่ะ
ใช้ดีแล้ว
เฮ้ย
เชื่อไหมเฮ้ยไหน
ไอ้ปั๊บปั๊บมาก่อน
เยี่ย เชี่ยอะไรหลุดเมื่อกี้
รองเท้ากูขาดมันเนี่ย เท้ากูเนี่ยจะหลุด
มันเสียเวลาเนี่ย เสียงรอบเบานะฮะ รอบเบารอบเบาปล่อยกัน รอบเบา
บอกเจอไป
เบิ้ลหน่อย เบิ้ล เบิ้ลคาไว้ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ กล่องเดิม อันนี้ของ เอ พี ไอ ก็ทำไปแล้ว ไหนวะ เปิดเบาะกูจะเปิดเบาะ
จะได้ถอยกลับคืนเนี่ย
เออ
กางเกงอันนี้มันเป็นรั่วดีกว่า
กล่องเอพีไอ นะฮะคันนี้ เอ พี ไอ ล้านเปอร์เซ็นต์ บอกเลย ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตอนนี้กำลัง modify ใหม่อยู่
เลอะเทอะมาก ขับอีท่าไหนวะ
ได้แล้วนูกำลังทำ modify ใหม่อยู่
ถ้าวันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคันนี้อัพคลิปลงให้ดูนะฮะ แต่คันนี้ไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน
ไม่ก่อนไม่ได้แล้วโนโวเนี่ย
ก็ขอลาไปก่อนครับ แปะอะไรแต่งจำไว้ ผมไม่รู้จักเราพูดไปกันเนี่ย